สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกันกับภาษาไทยน่ารู้อีกเช่นเคยกับครูหยงนะคะ เอ๊ะคราวที่แล้วเด็กๆอ่านพยัญชนะตัวไหนไปบ้างนะ ฝอฝาถึงลอลิงใช่ไหมล่ะคะ เอ๊ะต่อจากตัวลอลิงคือตัวอะไรนะเด็กๆจำได้ไหมคะ อ๋อเก่งจังเลยค่ะตัววอแหวนนั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาอ่านพยัญชนะตัววอแหวนถึงฮอนกฮูกกันค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆนะคะไปหยิบหนังสือฝึกอ่านกอไก่ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วอ่านไปพร้อมกันกับคุณครูหยงนะคะ ไปอ่านกันเลยค่ะเด็กๆวอแหวนอ้าวอแหวนสีทองเจ้าของสวมใส่ ประดับนิ้วไว้ถูกใจจริงเอ่ย สอศาลา สอศาลาหลังใหม่ สร้างไว้พักผ่อน ยามอากาศร้อนพักนอนได้เอ่ย สอฤาษี สอฤาษีนักบวชสวดท่องคาถา ชอบอยู่ในป่ารักษาศีลเอ่ย สอเสือ สอเสือหน้ามอง ถ้าพยองเก่งกล้า ยามเสือวิ่งมา น่ากลัวจริงเอ่ย หอหีบหอหีบวางไว้ใช้ใส่เสื้อผ้า และของมีค่า รักษาไว้เอ่ย ลอจุลาลอจุลา น่ารัก มักลอยบนฟ้าโฉบเฉี่ยวไปมา น่าดูจริงเอ่ยออ่างออ่างตั้งไว้ใส่น้ำใส่ของกะปิผักดองต้องใส่อ่างเอ่ย หอนกฮูกหอนกฮูกตาไว ออกไปยามค่ำล่าเหยื่อประจำสำราญใจเอ่ยเอ๊ะอ่านพยัญชนะตัวไหนบ้างนะคะเด็กๆวอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบลอจุลา ออ่าง ฮอนกฮูกเด็กๆเก่งจังเลยค่ะเด็กๆอย่าลืมไปอ่านทบทวนนะคะเด็กๆจะจะได้จำพยัญชนะได้ค่ะฝึกอ่านแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกเขียนกันค่ะเด็กๆให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือคับไทยขึ้นมาเลยค่ะแล้วเปิดไปที่หน้าสิบเก้านะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดมาหน้าสิบเก้าแล้วใช่ไหมล่ะคะวันนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนพยัญชนะตัวงองูกันค่ะเด็กๆอ่าตัวงองูนะคะเริ่มกันเลยนะคะเรามาฝึกเขียนอ่าเด็กๆเห็นจุดไหมคะจุดตรงนี้นะคะจุด ม้วนหัวลงมาทางด้านขวานะคะม้วนเป็นหัวพยัญชนะนะคะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะแล้วเด็กๆก็ลากตรงลงมาเลยค่ะ ลากตรงลงมาเสร็จแล้วลากเฉียงขึ้นค่ะ งองูค่ะเด็กๆงองูนะคะเอาละค่ะเรามาฝึกเขียนตามรอยปะเลยค่ะเริ่มบรรทัดแรกกันเลยนะคะจุด ม้วนหัว ลากลง ลากเฉียงขึ้นอ่าม้วนหัวเลยนะคะ ลากลงเฉียงขึ้น อ่าเป็นงองูเริ่มบรรทัดที่สองนะคะจากซ้ายเลยนะคะ แล้วค่อยๆเขียนไปทีละตัวนะคะเด็กๆค่อยๆลากเส้นนะคะ ค่อยๆลากจะได้ลากเส้นให้ตรงตามรอยปะนะคะเด็กๆอ่า เขียนเลย เสร็จบรรทัดที่สองแล้วมาบรรทัดที่สามค่ะ ม้วนหัวลากลงเฉียงขึ้นนะคะม้วนเป็นวงกลม อ่าเขียนเด็กๆค่อยๆเขียนนะคะลากให้ตรงตามรอยปะนะคะเด็กๆเอาละค่ะ เขียนเสร็จแล้วพยัญชนะตัวงองูเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะอ่าเห็นรูปภาพแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพงูมาให้คุณครูดูด้วยนะคะระบายได้ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ